สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง App of the Day iPhone นะคะ พบกับ TJ ฝนกันอีกแล้วค่ะ เหมือนเช่นเคยเลย วันนี้เนี่ยนะคะฝนก็ขอเอาเกมมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ชื่นชอบเกมเอ่อเกมแนว Angry Birds นะคะ หรือว่าชอบแนวแบบ Cut the Rope เนี่ยนะคะ วันนี้ก็เลยมีอีกเกมหนึ่งนะคะ แนวแนวนี้แหละ แล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะน่าเล่นขนาดไหนไปเลยค่ะ ใครกำลังหาเกมเล่นสุดเพลิดเพลินสไตล์ Angry Birds หรือว่า Cut the Rope นะคะ ก็อยากจะแนะนำ Munch Time ค่ะ เกมกิ้งก่าหิวโซที่กำลังมองหาเหยื่ออย่างหนอนตัวอวบอ้วน แต่เรานะคะก็ต้องใช้ไหวพริบในการบังคับกิ้งก่า โหนตัวโดยใช้ลิ้นเนี่ยนะคะ ไปพันกับดอกไม้ เพื่อเหวี่ยงตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อเก็บดาวแล้วก็ไปถึงเหยื่ออันโอชะนั่นเอง แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นกิ้งก่าแล้วนะคะ ก็ย่อมเปลี่ยนสีได้ด้วย เราจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามสีของดอกไม้ เกมยากกำลังดีค่ะ กราฟิกและดนตรีประกอบสดใสเล่นสนุกได้เพลินๆอีกเกมนึงค่ะ วิธีการเล่นนะคะก็ไม่ยากเลยค่ะ เล่นเกมเนี่ยนะคะก็จะมีคำแนะนำเบื้องต้นมาให้ โดยเดินไปหม่ำเจ้าหนอนก่อนเลย การโหนตัวเนี่ยนะคะ ก็ไม่ยากเพียงแค่เอานิ้วนะคะ ไปแตะที่ดอกไม้ ลิ้นเจ้ากิ้งก่าเนี่ยก็จะไปติดที่ดอกไม้เพื่อเหวี่ยงตัวเองไปมาค่ะ ในบางจุดเนี่ยนะคะ เราก็ต้องแอบใช้สัญชาตญาณของกิ้งก่าบ้าง ที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนสีแล้วแล้วก็จะไม่สามารถไปแตะดอกไม้สีอื่น ๆ ได้ค่ะ โดยเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถกินยาเปลี่ยนสี เพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถแตะดอกไม้ได้แล้วจ้า โอ้โห ใครที่มี iPhone iPad เนี่ยนะคะฝนว่าอย่ารอช้าเลยดีกว่าค่ะ เกมนี้นะคะถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะคะที่จะเล่นได้เพลินๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะที่ App Store นั่นเองค่ะ ไปลองดาวน์โหลดดูก่อนนะคะ ก็จะมีเวอร์ชัน Lite นั่นเองค่ะ และถ้าสมมติว่าโดนใจใช่เลยเนี่ยนะคะ ก็ค่อยไปดาวน์โหลดตัวเต็มมาค่ะ และอย่าลืมนะคะ พบกับฝนได้ค่ะทาง techtalk dot truelife dot com รวมถึงใครมี application ดีๆ อยากจะเอามาแชร์กัน อยากจะเอามาบอกกัน techtalk dot truelife dot com slash techtalk gang ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เวลาของ App of the Day iPhone หมดลงแล้ว ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ